ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร เปิดรับบุคคลเข้ารับการสรรหาเพื่อดำรงตำแหน่งอธิการบดี
ศาสตราจารย์ดอกเตอร์จุมพจน์สายสุนทร ประธานกรรมการสรรหาอธิการบดี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครกล่าวว่า ตามประกาศคณะกรรมการสรรหาอธิการบดี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร เรื่อง การสรรหาบุคคล เพื่อแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งอธิการบดี ได้เปิดรับบุคคลที่สนใจเข้ารับการสรรหา เพื่อดำรงตำแหน่งอธิการบดี ซึ่งบุคคลที่เข้าสมัคร หรือเสนอชื่อเข้ารับการสรรหานั้น จะต้องมีคุณสมบัติทั่วไป อาทิ สำเร็จการศึกษาไม่ต่ำกว่าระดับปริญญาตรีหรือเทียบเท่า จากมหาวิทยาลัย หรือสถาบันอุดมศึกษาอื่น ตามที่สภามหาวิทยาลัยรับรอง และได้ทำการสอน มีประสบการณ์ด้านการบริหารมาแล้วไม่น้อยกว่า ห้า ปี เคยดำรงตำแหน่งกรรมการสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลไม่น้อยกว่า สาม ปี และดำรงตำแหน่งหรือเคยดำรงตำแหน่งศาสตราจารย์ ผู้ที่สนใจสมัคร หรือส่วนราชการที่ต้องการเสนอชื่อบุคคลที่เหมาะสมเข้ารับการสรรหา สามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์ม ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป และยื่นใบสมัครพร้อมเอกสารประกอบการพิจารณา ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยตนเองได้ที่สำนักงานสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ชั้น สอง อาคารกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ศูนย์เทเวศในวันและเวลาราชการ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สอง หกหกห้า สามเจ็ดเจ็ดเจ็ด ต่อ แปดหนึ่งสามเจ็ด และ แปดสองสี่สาม ณัฐภัทรพลจุติการพาณิชย์ วิทยุราชมงคลพระนคร รายงาน
กรมควบคุมโรคออกประกาศวิธีการขอหนังสือรับรองการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า กรมควบคุมโรคได้ออกประกาศกรมควบคุมโรคเรื่องแบบหนังสือรับรองการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรคกรณีโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ International Vaccination Certificate ของไทย ผู้ขอรับหนังสือรับรองต้องจัดเตรียมเอกสารได้แก่ หนึ่ง นำใบรับรองการฉีดในประเทศที่ได้มาจากโรงพยาบาลเมื่อครบ สอง เข็ม สอง พาสปอร์ต สาม หลักฐานการเดินทาง เช่น ตั๋วเครื่องบิน สี่ ค่าเอกสาร ห้าสิบ บาท โดยขอรับเอกสารรับรองได้ที่ หนึ่ง ด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ โทร ศูนย์สอง หนึ่งสามสี่ ศูนย์หนึ่งสามสี่ ทาง พอร์ต เฮล underscore บี เค เค แอท ดี ดี ซี ดอท เมล ดอท จี โอ ดอท ที เอช เท่านั้น สอง คลินิกเวชศาสตร์การเดินทางและท่องเที่ยว สถาบันบำราศนราดูร จังหวัดนนทบุรี เปิดให้บริการในวันและเวลาราชการ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกา ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ หยุดวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ สามารถนัดหมายล่วงหน้าได้ที่ ศูนย์ สอง ห้า เก้า ศูนย์ สาม สี่ สาม ศูนย์ สาม สถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมือง หรือสปคม บางเขน กรุงเทพมหานคร ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ หยุดวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ สอบถามเพิ่มเติมที่ ศูนย์ สอง ห้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สี่ สาม ถึง ห้า รับฟังข่าวต้นชั่วโมงครั้งต่อไปได้ในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี